สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการนำเอา สัญญาณของ ช่อง Subwoofer นะครับ ต่อไปใช้กับ วงจรขยายตัวอื่นนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ขับลำโพงเพิ่มนะครับ บางท่านนะครับใช้ลำโพง Subwoofer มากกว่า 1 ดอกนะครับ ก็ ถามกันเข้ามาว่า เราจะพ่วงสัญญาณออกจากบอร์ด TB21 ได้ยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็มี สายสัญญาณนะครับ เป็นสาย ชิลนะครับ นี่เป็นสายที่ผมเตรียมไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะปอกให้ สายกราวยาวกว่าสายสัญญาณหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเอาไว้ ไปต่อกับ power amp อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ตัวต้านทานนะครับ 46 โอห์ม ไม่ใช่ เอ้ย 47 โอห์มนะครับ 47 โอห์ม จำนวน 2 ตัวนะครับ ก็ มาดูวิธีกันเลยนะครับ ขั้นแรกมาเตรียม สายกันก่อนนะครับ ก็จะใช้ ตัวต้านทานนะครับ ใช้ตัวต้านทาน บัดกรีเข้าไปตรง สัญญาณทั้งสองเส้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอบัดกรีเสร็จก็ใส่ท่อหดเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ป้องกัน มันช็อตกันเองนะครับ ขออนุญาต เป่าท่อหดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะได้ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ให้เรา รวมขาตัวต้านทานเข้าด้วยกันนะครับ รวมขาตัวต้านทานเข้าด้วยกัน นะครับแบบนี้นะครับ ขออนุญาต ไล่ตะกั่วนิดนึงนะครับ นะครับก็จะได้ สายที่เอาไว้ลิงก์สัญญาณแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า เราจะนำสายสัญญาณที่เราทำ ไปต่อเข้ากับจุดไหนของวงจรนะครับ ก็ มาดูจุดที่เราจะเชื่อม ขาสัญญาณออกไปนะครับ ก็จะมี อยู่ 2 จุดนะครับ ตามสายที่เรา ทำไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับที่ผมขูดจะเป็น สายกราวนะครับ จะต่อกราวกับจุดนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งที่เป็นตัวต้านทานนะครับ เมื่อกี้ที่เราต่อไป จะต่อกับ C90 นะครับ ต่อตรงตำแหน่งนี้นะครับ ต่อฝั่งนี้นะครับ ขออนุญาตต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ยาวเกินไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้สายสัญญาณที่ Subwoofer นะครับ เอาไป ต่อใช้งานกับบอร์ดอื่นนะครับ ก็ ตำแหน่งนี้เป็น ground นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ตัวต้านทานนะครับ หรือสายสัญญาณ ที่เราต่อไปเมื่อกี้ ฝั่งนี้ก็จะไปประกอบกับ ต่อเข้ากับ power amp อีกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ พอดีผมเตรียม เป็น ลำโพงตัวเล็ก ไว้นะครับ โดยจะใช้ เจ้าวงจร ตัวนี้ขับนะครับ ที่จริงวงจรตัวนี้มันเป็น2 channel นะครับ แต่ว่าผมมีลำโพงตัวเล็กแค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า เมื่อกี้เข้าตรงนี้เลยนะครับ เป็นสัญญาณ input นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็จะมาเทสกันดูนะครับว่า มันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยที่ ผมจะใช้บอร์ดนี้นะครับ เป็นชิปของ Yamaha นะฮะขับเป็น Subwoofer 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ข้างหลังเป็น passive นะครับ มาลองดูกันนะครับ ยังไม่ค่อยมีเสียงเบส นะฮะ เร็ว นะครับ นะครับ สามารถ ปรับความถี่ขึ้นหน่อยนะฮะจะได้เห็นลำโพงกระเพื่อม ดูที่ passive ก็ได้ ครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ดึงเอาสัญญาณ Subwoofer นะครับจากบอร์ด ZK-TB21 นะครับ หรือจะเป็น MT21 ก็ ทำได้คล้ายๆกันนะครับ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ สามารถใช้งานได้จริงครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ